ตอนนี้เราอยู่ที่โซน E นะครับเพื่อนรักสัตว์เลี้ยง อ๋อเขาก็จะมีแบบนี้เป็นอย่างนี้ เป็นแบบ เห็นปะ อุ้ยเป็นชุดน้องหมา ชุดน้องหมาชุด นี่ น่ารักน่ารักเต็มเลย ชุดน้องหมา ของเล่นน้องหมาอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่ว่าจะมีครับของแค่น้องหมานะของกินก็มีนะทุกคนฝั่งด้านนี้ กระเป๋า มันจะเป็นรวมๆเนาะ รวมๆหลายอย่างอยู่ในพื้นที่นี้ นี่ โอ้ยน้องหมา โอ้ยรวยๆเฮงๆ เสื้อผ้าเฮ้ยนี่กำลังจะเข้า มี300 300 350นี่น้องชุดน้องหมาเต็มเลย แบบ อุ้ยร้านกาแฟ อุ้ยน้องหมาน้องแมว ขนมแมวเลีย แมวเลียซองละ3 บาททุกคน ขายแมวเลียซองละ3 บาทมีของกินแล้วนั่นก็น้องหมา น้องหมากับน้องแมว แต่ว่าแบบเนี่ยร้าน แบบ ร้านหมาร้านแมวเราขอเดินดูก่อน ว่ามันมีเยอะหรือเปล่า นี่อะไรอ่ะ ทำไมได้กลิ่นเหมือนแพะเลย <laughs> เหมือนกลิ่นแพะลอยมาจากไหนสักอย่างหนึ่ง มะพร้าวเผา10 บาท นี่ มะพร้าวเผา10 บาท อ๋อขนมต้ม เนี่ย เรากินมะพร้าวเผากัน นี่เดินเข้ามาในโซน E นะฮะ อันนี้คือแป้งน้ำมะพร้าวอ๋อเขาทำเป็นขนม ต้ม <laughs> มีชุดน้องหมา มีน้องหมาเล็กน้องหมาใหญ่มีหมดเลย อันนี้คือโซนขายของกิน ของเล่น โซนของเล่นน้องหมา บิสกิต50แบบชิ้นละ5ของละชิ้นละ5 บาท5 บาทเองอะ ของกินเล่นอะชิ้นละ5 บาท วินี่ไงเต็มเลยน้องหมา อ๋อ อุ้ยน่ารักจังเลย อุ้ยนน ข้างในปิ๊ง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 อยู่ น่ารัก อุ้ยด้านนี้ก็มี โซน E มีประมาณนี้เลยทุกคนเป็นโซนแบบสัตว์เลี้ยงเนาะ ก็จะไม่เยอะมากเท่าไหร่ปีนี้ เฮ้ย สัตว์เลี้ยงเศรษฐกิจกำลังมาแรง น้องอ้น อุ้ย อืม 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 น้อง อันนี้เป็นแบบเสื้อผ้าน้องน้องหมาน้องแมวน้องอะไรต่างๆนานาใครอยากได้แบบเสื้อผ้าน้องหมาน้องแมวมาที่โซน E นะมันจะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงแต่ว่าก็จะมีของกินมีรวมๆกันนะครับของกินของใช้น้องหมา ของกินของคน เนี่ยน่ารักมากเลยตรงนี้เดี๋ยวมาพามาดูร้านนี้ เฮ้ย น้องหมา อืม เฮ้ย อุ้ย นุ่น อุ้ยเสียงแจ๋วมากเสียงแจ๋วมาก น่ารักอะ ไปตอนนี้เราก็คือเดินโซน E แล้วนะฮะน่าจะประมาณนี้แหละมันจะไม่ค่อยมีอะไรเยอะก็นี่อันนี้เป็นปลาปะ โซนปลา ปลากัดนะครับ อ๋อมีปลาคงนกยุงหางนกยุงตรงนี้ อ๋อนู่นไงอยู่ฝั่งนี้อีก ตรงนี้จะเป็นโซนปลา นี่มีหนูด้วย กระต่าย น้องตาย น้องตายน้องตาย กระต่าย กระต่ายไทยตัวละคู่อะไรนะตัวละ250อันนี้150อุ้ยน่ารักจังเลย แม่แม่ แม่แม่ นู่นนู่นตรงนู้นก็มีหนู นอกจากว่าเป็นกระต่ายแล้วทางนี้ด้านนู้นเป็นหนู เป็นหนู ไปดูหนูไปดูหนู อุ้ยอันนี้เต่า อุ้ย ไปเดินทางนี้อันนี้เป็นปลานี่โซนของปลาเฮ้ยมีตู้ปลาด้วยทุกคน อุ้ยตู้ปลาน่ารักจังเลย ซื้อไปเลี้ยงได้ไหมตอนนี้750ซื้อ750พอ มีปลาแบบอุ้ยตอนนี้ปลาเยอะมาก ลองมาดู นี่ไง โอ้ ข้างใน ตัวละ10 บาท ตัวละ10 บาท10 บาท10 บาทเต็มเลย นี่อยากได้ก็ลองแวะมาได้นะโซน E นะครับโซน E ด้านนี้ก็มี กุ้งมีเต่า นี่มีกุ้งไหม นี่จุด น้องหมา มีน้องหมาน้องหมา อุ้ย น้อง อ๋อ อุ้ย อุ้ยน่ารักจังเลยนั่นน่ะ เต็มเลย อุ้ยใครอุ้ยนู่นน่ะนู่นน่ะตัวน้ำตาลน่ารักอ่ะเห็นไหม น้ำตาลนั่นน่ะ น้อง <laughs> นี่ตัวนี้ขี้ดื้อ ดื้อเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ทุกคนมาเลยนะ ทุกคนมาเลยนะนี่เต็มเลยนั่น น่ารักมากเลยนั่นนี้ โซน E เพื่อนรักสัตว์เลี้ยงนะฮะ ไปดูทางนี้ไปดูทางนี้ โอ้นี่ไง นี่ไงเราว่าแล้วนี่ไง นี่ไง โอ้โห น้องแพะน้องแกะ เฮ้ย พอเป็นแบบ E อันนี้เป็น F นะครับปาท่องโก๋เดี๋ยวเราค่อยเดินกลับมาตรง G อีกรอบหนึ่ง ก็คือเดินไปแล้วก็เดินกลับอ่ะนะทุกคน นี่สถานีโซน F นะครับโซน F ก็จะเป็นโซนของกิน เน้นๆเบเกอรี่อ๋อเบเกอรี่แบบเยอะมาก40 บาทนะนี่ อุ้ยมีเค้กมีอะไรเนี่ยเค้กส้ม เค้กส้มเค้ก ครีมอะไรต่างๆ อ่ะเดี๋ยวลองเดิน เดี๋ยวเราต้องเดินไปทางนี้ ของกินเยอะอยู่นะเนี้ย นี่เป็นโซน F นะครับ มันเป็นโซนเดินลัดไปถ้าเดินไปตรงนู้นรู้สึกก็จะเป็นแบบไปตรงกับโซน M ป่ะโซน M ที่มันเป็นโซนนิสิตป่ะ เนี่ย เดินลัดไปอ่ะ แต่ว่าเราจะไม่เดินลัดเพราะว่าเรา เฮ้ย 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 เฮ้ยยังไงอ่ะ ยังไงอ่ะยังไงอ่ะใส่แว่นดำด้วยอ่ะยังไงอ่ะ พระนครเบเกอรี่ อยู่โซน F นะฮะ หอมมาก ร้านติดฟิล์ม ด้านนี้ก็คือ ร้านของกินตรงนี้เดิน โซน F ก็จะเดินง่ายๆหน่อยนะคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ เศษผ้า50 บาท ใครอยากได้เศษผ้ามานะทุกคนนี่ เสื้อผ้า ชุดต่างๆ อันนี้อะไรอะน้ำหอม อ๋อรับน้ำหอมฟรี เดี๋ยวลองไปเดินดูนี่มันจะมีโซนตรงนี้ โซน F อาจจะไม่เยอะ เดี๋ยวเขาไปเดินดู โซน G โซน G ตรงนู้นแบบของกินเยอะมากเลยอะ นี่เขามีร้านนวด ของมันต้องนวดนะของมันต้องนวดนะ ถ้าไม่ได้เดินถ้าไม่ได้ไปนั่งพักตรงเมื่อกี้ร้านคาเฟ่นี้ก็ต้องมานวดแล้วเนี่ยร้านนวดแบบคนเยอะมากเลย ร้าน F อ๋อนี่ แถว F ก็ยังตรงไปอีก เดี๋ยวต้องเดินย้อนกลับไปโซน G ไกลอยู่นะเนี่ย เราอุ้ย chicken kebab chicken มาท่านนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นชาไอศกรีม อ๋อเป็นรสแบบว่า นี่ มือ ไปเดิน เดินไปเรื่อยๆเดินดูของกินไปเรื่อยๆชาบู ชาบูเสียบไม้ไก่ทอด ไก่ทอดราชาหาดใหญ่นะฮะ อ๋อมีแบบอาหารเกาหลี ก็จะประมาณนี้ ให้ดูร้านค้านะ จะได้ฟิลประมาณนี้ อ๋อ อ่ะโอเค แถว F ก็ประมาณนี้นะครับนี่เลย ตอนนี้เราก็เดินย้อนกลับนะครับจากจุดเมื่อสักครู่อันนี้คือเป็นแถว F ยาวไปเลยนะ ก็เดินแถว F เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเดินออกไปแล้วก็จะเลี้ยวขวามันจะเป็นแถว G นะครับเป็นโซน G โซน G จะเป็นโซนอาหารนะ ยาวๆเลยเห็นไหม โซน G ไปดูบรรยากาศแบบร้านค้าอะไรก็เยอะแยะตอนนี้คือมัน กี่โมงแล้วนี่ จะไป4 โมงเลยเย็นแล้วเนี่ย ร้านค้าก็เริ่มมาเยอะแล้วนะ โซน G ครบเครื่องเรื่องอร่อยนะครับ อาจจะไปเดินเล่นโซน G กันต่อนะครับ ตอนนี้เป็นโซน F นะครับก็เดี๋ยวเดินเล่นโซน F ไปเรื่อยๆนี่มันจะเป็นแบบยาวๆมีสวนสนุกมีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ลองเดินดูก่อน นู้นยาวไปถึงนู้นเลยโซน F อะ หมูกรอบ หมูกรอบชาชู หมึกยักษ์ทาโกะ มะนาว ร้านค้า อันนี้คืออะไรอะ อ๋อวอฟเฟิลรองเท้าชีส โซน F ต้องเดินแบบว่า เดินโซน F แล้วก็เดินย้อนกลับไปเหรอ ผลไม้ มะม่วงก็มีทุกคน อกล่อง120โอ้โห ของกิน อันนี้คือโซน F เขาไปเชื่อมต่อกับโซนอะไรอะ ที่เราเดินอยู่ตอนนี้ ข้าวหลาม ข้าวหลามโซน F
นอนเลยครับ10 บาทครับ10 แถม 1จ้า
โอ้ ดู เดินดูไปเรื่อยๆ ร้านขนมเบื้องป้าแตนมอเกษตรขนมเบื้อง หมูไก่ไก่ย่างจิรพันธ์นะฮะ อันนี้ก็เป็นขนมลา เอาจริงๆมันก็จะคล้ายๆกันแหละมันก็จะเหมือนกันแต่ละโซนโอ้ โอ้ โอ้ต่อ
เที่ยงไป เดินกันอย่างเดียวเลยเนี่ย ไปไหลไปไหลกันมา
ขนม ขอเดินดูก่อน เดินดูเรื่อยๆก่อน สุกี้ล้อโต เฮ้ยเหมือนมันจะสุดทางตรงนู้น <laughs> นี่พิซซ่านะฮะ25 บาท
ได้ทุกหน้าเลยนะคะ4 ปี1 5 ชิ้น 100เลยค่ะ
4 ฟรี 1 4 ฟรี 1 5 ชิ้น 100โอเคถูกต้อง <laughs> 4 ฟรี 1 5 ชิ้น 100ก็ตอนนี้ สมองกำลังแบบประมวลผลอยู่เพราะว่าสมองแบบ ใช้ในการ มองของต่างๆนานาไปเยอะ เริ่มนิ่งเริ่มอื่น <laughs> ตลกดีเนาะ โอ้เดินแบบรอบมอเกษตรแล้วมั้งเนี่ย โอ้นุ่นยาวไปถึงนู้นเลยอะทางเดินน่ะ ขอเดินดูก่อน อ๋อมัน สุดทางตรงนี้แล้วมั้งไม่มีแล้วทุกคน สถานี เติมพลัง เราอาจจะไม่ได้ไปโซน H โซน H ไม่ได้เข้าเพราะว่า โซนนั้นจะเป็นแบบ รับเสด็จอยู่นะครับ อันนี้โซน F อ๋อ ต่อไปอันนี้เป็นโซน K นี่ ไปดูทางนี้ อ๋อนี่เป็นโซน K นี่โซน F มีประมาณนี้ เดี๋ยวเราแบบ <laughs> เราต้องเดินไปทางไหนทุกคนตอนนี้คือเราต้อง <laughs> แต่ละโซนมันแบบว่าเยอะแยะเลยเนี่ย อันนี้เส้นพาดนี้เป็นโซน K อ่ะโซน F ประมาณนี้